เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก สอง เดือนกับ Food News
ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป Learning by doing กับยิ่งศักดิ์
ตอนแรกแล้วว่าโจทย์วันนี้ที่ได้มาค่อนข้างยากนิดหน่อยเพราะว่ามีคนอยากทานทั้งเครปแล้วก็มีธัญพืชอยู่ในตู้กับข้าวเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเอามาทำเครปทูน่าธัญพืชกันค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะเราก็ต้องมีอ่างผสม เครปเนี่ยเป็นแป้งเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้แป้งถูกเปล่าแต่ว่าแป้งที่ใช้วันนี้เนี่ยนะคะเป็นแป้งอเนกประสงค์ตรากบ ใส่ลงไปเลย ใส่แป้งลงไปแล้วเนี่ยนะคะตามด้วยไข่ไก่ใช้ไข่เยอะหน่อยสามฟองแต่ไข่ไก่วันนี้ใช้สูตรธรรมชาติตราด็อกเตอร์เฮนเท่านั้น ใส่ไข่ลงไปกึ่งกลางแบบนี้ ปกติแล้วแบบบางคนเขาอาจจะกังวล กลัวว่าไข่จะเน่าหรือเปล่าต้องตอกใส่ถ้วยก่อนวันนี้เนี่ยนะมั่นใจมากว่าไข่นะนะ สดสุดยอด หลังจากใส่ไข่ลงไปแล้วเนี่ยนะเราก็ คนไข่กับแป้ง ให้เข้ากันขั้นตอนการทำความจริงเนี่ยเคล็ดลับเพื่อจะไม่ให้แป้งเป็นลูกใส่น้ำตาลทรายลงไปพร้อมๆกันด้วย เพื่อจะให้น้ำตาลทรายกับแป้งเกาะตัวไปพร้อมๆกันน้ำตาลไม่เป็นลูกด้วย ง่ายมากๆสูตรนี้เพราะว่าเครปเนี่ยเป็นที่นิยมเพราะว่าคนที่ไม่มีเตาอบก็สามารถทำสูตรนี้กินง่ายๆที่บ้านแล้วก็เป็นสามารถเอามาทำขนมก็ได้เอามาทำเป็นของว่างก็ได้ เรียกได้ว่าอิ่มท้องที่สำคัญทำง่ายสุดๆด้วยล่ะ ขั้นตอนต่อไปเติมนมข้นจืดลงไป หอมหวานมันสุดๆเลยเครปสูตรนี้ของเรา โอเคหลังจากใส่ นมข้นจืดลงไปแล้วจะสังเกตว่าเนื้อแป้งของเราเนี่ยเหลวขึ้นมากๆแต่ไม่ต้องกังวลว่าเหลวไปหรือเปล่าจะกรอกได้ไหมเพราะว่าหลังจากที่เราใส่ไขมันคือมาการีนตามลงไปเนี่ยนะแป้งของเราจะหนืดขึ้นมาอีกจนคุณผู้ชมเห็นได้ชัดเลยล่ะ หลังจากใส่นมข้นจืดแล้วคนให้เข้ากันนะคะส่วนผสมของแป้งกับ นมจะได้เข้ากันจากนั้นเติมเกลือป่นวันนี้เป็นเกลือป่นสูตรเสริมไอโอดีนตรามือที่หนึ่งใส่ลงไปเลย นิดหน่อยระวังมือด้วยเพราะว่าเกลือป่นมันรสชาติค่อนข้างเค็มมาก ใส่เกลือแล้วนะคะตามด้วย วานิลาผง และสุดท้ายนะก่อนที่จะนำเครปของเราขึ้นเตาเราก็ใส่ มาการีนตรามารีน่าลงไป แล้วแต่เลยหากใครชอบใส่เนยสดก็ได้แต่วันนี้นานาเลือกใช้มาการีน เพราะว่านานาว่ามาการีนของเราคุณภาพก็ดีไม่แพ้เนยสด เอาละค่ะหลังจากคนใช้เวลาเพียงสักครู่เดียวเนี่ยนะแป้งเครปของเราก็ใช้ได้ที่แล้วง่ายมากเปิดไฟนะคะที่เตาพยายามอย่าใช้ไฟแรงมากเพราะว่าการทำเครปเนี่ยถ้าเกิดใช้ไฟแรงเกินไปสีแป้งของเราจะออกมาไม่สวย แล้วก็วันนี้เราใช้กระทะที่เป็นกระทะเทฟลอนแล้วก็คือมันจะไม่ติดกระทะแต่ว่ามันจะดีกว่าถ้าเกิดมีไขมันบางๆทานิดหน่อยเพื่อป้องกัน อย่าทาจนเยิ้มนะเพราะไม่งั้นแบบแป้งเครปของเราจะแบบเป็นน้ำมันน้ำมันแล้วมันจะไม่น่ากินเลย แค่ให้เขาไม่ติดกระทะก็พอ กระทะใบขนาดนี้เนี่ยเวลาตวงขึ้นไปใช้ประมาณแค่ครึ่งกระบวยก็น่าจะเพียงพอ สูตรแป้งเครปเนี่ยนะคะบางคนเขาก็จะนิยมพักแป้งไว้ด้วยเพื่อให้แป้งมันแบบ ซึม อิ่มตัวมากขึ้นแต่สำหรับสูตรนี้ไม่จำเป็นเลยล่ะ นี่ประมาณครึ่งเดียว ต้องคอยระวังอุณหภูมินะคะเพราะถ้าเกิดไฟแรงเกินไปเนี่ย เครปจะไหม้สีไม่สวย วิธีการสังเกตว่าสุกแล้วคือมองขอบขอบข้างๆอะค่ะถ้าเกิดข้างๆของ ตัวแป้งเครปเราเริ่มมีฟองอากาศร้อนๆขึ้นมาแปลว่าใช้ได้ละเตรียมตัวกลับ เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วก็ใส่จาน แป้งเครปเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำไส้ทูน่าธัญพืชกันสักครู่เดียวจ้ะ เอาละค่ะนานาใช้กระทะใบเดิมจากที่นานาเนี่ยใช้กระทะใบนี้ทำแป้งเครปแล้วใส่มาการีนตรามารีน่าลงไปรอจนกระทั่งมาการีนละลาย จากนั้นเติมหอมหัวใหญ่ค่ะ ผัดจนกระทั่งหอมหัวใหญ่สุก หอมหัวใหญ่สุกจะเปลี่ยนสีจากสีขาวขุ่นเป็นขาวใส โอเคพอหอมหัวใหญ่เริ่มสุกแล้วสีเริ่มเปลี่ยนเป็นสีใสแล้วเนี่ยนะคะขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็ต้องใส่แป้งสาลีตากบขั้นตอนนี้เนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าเป็นขั้นตอนการทำแป้งรูซึ่งเวลาทำส่วนผสมของซอสให้ข้นเนี่ยค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราทำซอสเสร็จแล้วเราก็มาใส่แป้งต่อตอนหลังเนี่ยนะมันจะทำให้ส่วนผสมซอสของเราเป็นลูกๆไม่อร่อย ผัดจนกระทั่งสุกนะคะ นมสดนะคะใส่นมสดลงไป ตามด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ จะเห็นว่าส่วนผสมข้นเลย จากนั้นคนผสมให้เข้ากัน หากใครชอบก็สามารถใส่ แอลกอฮอล์ลงไปนิดหน่อย วันนี้เลือกใช้ไวน์ขาว เพื่อให้กลิ่นมันหอมยิ่งขึ้น เป็นปกติของอาหารฝรั่ง คือเราไม่ได้ใส่ให้เมา เพราะว่าใส่ไปเสร็จแล้วความร้อนก็ทำให้แอลกอฮอล์ระเหยไปหมด จนกระทั่งเหลือแต่กลิ่นค่ะ ซอสขาวของเราจะข้นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็เริ่มปรุงรสนะคะ เริ่มปรุงรส อาหารฝรั่งปรุงรสแค่ น้อยมาก เค็มกับเผ็ดนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเกลือเป็นช้อยที่สุดยอด วันนี้เลือกใช้ เกลือป่น เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตรามือที่หนึ่งใส่ลงไปเลย ใส่เกลือต้องระวังใส่มากไปเค็มนะจ๊ะ ทูน่าเราก็เค็มอยู่แล้ว พริกไทยป่นตรามือที่หนึ่ง เกลือพริกไทยเสร็จแล้ว ทูน่าอย่างที่บอก ทูน่าชนิดก้อนในน้ำเกลือค่ะ ตรา ที ซี บี เท่านั้น ใช้แต่เนื้อนะจ๊ะ จะเห็นว่าเนื้อสุดยอด จากนั้น เราจะ ใส่ลูกเดือยค่ะ ตราข้าวทองเอามาต้มถั่วแดงหลวงเช่นกัน ตราข้าวทองต้มจนนุ่มนะคะนานาเพิ่มสีสันให้น่าทานด้วยพริกฝรั่งสามสีค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ยกซอสลงได้ แล้วก็ทำการประกอบเครปได้เลย จะเห็นว่า เรามีแป้งเครปที่ทำไว้แล้วเมื่อกี้ นำมาประกอบเลย จะทำเหมือนมันห่มผ้าคือใส่ซอสไว้ข้างใน จากนั้นเราก็ใส่ไส้ทูน่าของเราลงไปในนี้เลย ก่อนจะเสิร์ฟเนี่ยนะ เราก็โรย พาสเล่ลงไป นิดหน่อย แบบนี้ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เครปโรลทูน่าธัญพืช
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม